สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันทั้งทีครับ รถต้องสวย รถต้องดีที่สำคัญต้องดีที่สุด วันนี้ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า นะครับ เต็นท์เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น มาหาต่ายได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี หาไม่ยากครับ หาไม่เจอก็กิ้งกลางหาต่ายได้ครับพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้เพื่อนๆพี่ๆสามารถแอดไลน์ต่ายได้เลย หรือฝากกดติดตามช่องทาง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูงวันนี้ต่ายเอารถที่สวย รถดีๆสำหรับคนที่อยากจะมีรถขี่ อยากจะนั่งสบายนะ ระบบซอระบบไม่กระ ไม่กระแทกกระทั้งลังหรู มันนุ่มมันนิ่มมันหนึบจริงๆ อ่ะ มาชมใกล้ๆ วันนี้มากับโตโยต้านะครับ ครัมรี่ตัว เอ็กติโม่ ตัวท็อปสุดในรุ่น สองพัน นะครับ เกียร์ออโต้ ออปชั่นเต็ม แต่ภายในออปชั่น เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดรถดูกัน เดี๋ยวเราดูรอบคันไปแล้วว่าขาวมุกคันนี้ จอดอยู่ท่ามกลางหมู่มวลรถเก๋งเนี่ยนะครับ ในเต็นท์เรา คันนี้สวยๆ ใสๆ คันนี้ต่ายบอกเลยว่าราคาสบายๆ ราคาย่อมเยาคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส น้ำมันเบนซินล้วนๆ เจ้าของใช้มาน้อยด้วย ที่เป็นเจ้าของได้แล้วครับ ในราคาแสนจะถูก คันนี้ปี สองพันสิบหก ปี สิบหก ใช้งานมา หกหมื่นสี่พัน โล ราคาจำหน่ายราคาพิเศษวันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ คันนี้ราคาพิเศษจริงๆ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับรถนั่งเฟี้ยวๆเลยสวยคลาสสิกสไตล์หรูแน่นอนนะครับ ป้ายแดงทะลุล้านทะลุล้านสองแน่ คันนี้อยู่ใน เอ็ม ซี ขายแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ดาวเลยนะครับ เครดิตดีมั่นใจในเงินเดือนตัวเองผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เนี่ยแหละรถสวยรถดี เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน ห้องเครื่องก่อน มาน้อง รถที่สวยอย่างนี้น้องพยายามให้ดูรอบคันแล้วนะครับ ว่ารถสวยจริงๆเนี่ยครับ เครื่อง วี วี ที ไอ ของโตโยต้าเลยดีกว่านะครับ ตัวสวยตัวหรูตัวแน่นตัวหนึบเลยระบบเบรกนี่ควบคุมระบบเบรก เอ บี เอส อันนี้เปิดใส่น้ำนะ กระจกนะครับ ทุกอย่างสวยหรูหมดเป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาโหสวยจริงๆกริบจริงๆคานหน้าคานประโอ้โหกระโปรง กันชนเอาต่างๆ อธิบายแต่อธิบายไม่ถูกจริงๆนะครับ เพราะว่ารถไม่มีอุบัติเหตุเลยด้วยซ้ำไปโช้คค้ำโช้คสวยมากสบาย เนี่ย สวยๆ ใสๆ แบบนี้ เอ็ม ซี เอามาขายเอามาจำหน่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสาร นะรถมันต้องปิดให้กรึบครับแม็กเดิมนะครับโรงงานภายในเบาะหนังเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านี่ไฟฟ้าแน่นอนกุญแจรีโมทกุญแจ push start นะครับ เครื่องเล่นเครื่องเสียงเต็ม navigator เต็มแอร์แบ็กนี่ต่ายคิดว่าน่าจะแปะถึง สิบ ลูกนะครับ เพราะรอบคันรอบตัวเราเลยดีกว่า มาพร้อมม่านไฟฟ้านะครับ ม่านนี่โอ้โหเยอะไปหมดเลย รถสวยรถดีบอกแล้ว เอ็ม ซี คัดจริง ๆ นะครับ วันนี้ระบบกันล้อลื่นล้อถลายมีหมดนะครับ cruise control อะไรต่างๆ เครื่องเล่นเครื่องเสียง เต็มแน่นจริงๆ รับโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆ ตัวนี้ไม่มีควบคุมความเร็วต่ายขอโทษทีแต่ control ต่างๆ ที่พวงมาลัยแน่นจริง ๆ นะครับ navigator นำทาง พี่เอ้ย รถสวยรถดีนะครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า เอามาขายเอามาจำหน่ายแล้วขาวมุกสภาพเดิม ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนนะครับ ไม่มีพลิกมา เรารับประกันกันได้นะครับ พี่อยากได้ โตโยต้า Camry Extimo เครื่อง สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ต่ายมีให้แล้วนะครับ ราคาขายจำหน่ายพิเศษจริงๆ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เซ็นเซอร์รอบคัน เอ บี เอส Airbag ความปลอดภัยคือเป็นที่หนึ่ง คือแอร์เครื่องเสียง เครื่องเล่นนะ ระบบชาร์จไฟ iPhone อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย สุดยอดล้ำจริง ๆ ภายใน เพราะฉะนั้นพี่ซื้อรถทั้งที พี่คิดถึงต่ายนะครับ คิดถึงต่ายแล้วต้องโทรหาต่ายที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ต่ายไปก่อนไปพร้อมกับ โตโยต้า ครัมรี่ เอ็กติโม่ สองพัน ออโต้ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาพิเศษอย่างนี้แน่นอนครับผม สวัสดีครับ